อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานอาหารของแท้แน่นอน original ชื่อร้านจำให้แม่นกับภูเก็ตนะคะ อร่อยทุกจานเหมือนคุณอยู่ภูเก็ต เรามาคุยกับเจ้าของร้าน คุณพิมวรีรักเย้าขวัญสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ อาหารของเราเป็นยังไงภูมิใจนำเสนอเมนูอะไรที่ต้องกินจ๊ะ
ค่ะ ของเรานะคะจะนำเสนอเป็นอาหารพื้นเมืองของภูเก็ตนะคะ แล้วก็เป็นอาหารท้องถิ่นของภูเก็ต สูตรต้นตำรับดั้งเดิมของภูเก็ตเลยนะคะ
ค่ะอันดับแรกเพราะที่นั่นเป็นจีนฮอกเกี้ยนเพราะจีนฮอกเกี้ยนก็ต้องเจอหมี่ฮอกเกี้ยนนะจ๊ะ
จะเป็นหมี่ผัดแบบดั้งเดิม จะใช้เป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนไข่ วัตถุดิบอื่นๆ เราก็นำมาจากภูเก็ตหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นซอสในการปรุงรส รวมทั้งซีฟู้ดที่ใส่ลงไปก็จะทำให้ความเป็นบะหมี่ฮกเกี้ยนน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตบท้ายด้วยจะเป็นไข่ออนเซ็นนะคะค่ะ
ใช่นี่ ออนเซ็นไหลๆเยิ้มๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เมนูที่สองคะ
ค่ะ จะเป็นโอตาวค่ะ มันจะเป็นกึ่งกลางระหว่างหอยทอดกับอส่วน จะไม่กรอบจนเกินไป จะอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะโดยวัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นหอยนางรมเล็ก
ค่ะ
แล้วก็ใส่เผือกกากหมูด้วย กากหมูเจียวค่ะ
นี่เลย แล้วทานกับน้ำจิ้มอะไรจ๊ะ
เขาเรียกว่าซอสพริกปั่นค่ะ
เอาละไปอีกหนึ่งเมนู
จะเป็นหยวกกล้วยเถื่อนผัดกะปิกุ้งนะคะ
ค่ะ
เราจะใช้เป็นหยวกกล้วยป่า ของเราก็คือใช้กะปิจากทางใต้ เผ็ดกำลังดี แล้วก็ไม่เค็มจนเกินไปด้วยนะคะ
เป็นหยวกกล้วยป่าผัดกะปิกุ้งไปอีกหนึ่งเมนู
ปลามงทอดเครื่อง ปลามงหรือปลากระมงเนี่ยนะคะ เป็นปลาน้ำลึก หาทานได้เฉพาะบางฤดู ตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
นี่
5 กิโลขึ้นไปนะคะ
ว้าว
ตัวเนื้อสัมผัสจะมีความแน่นนะคะ
ค่ะ
นำมาคลุกเคล้ากับเครื่องแกง โดยใช้เครื่องแกงเนี่ยไปทอดให้มันมีความแห้ง
พริกแกงแบบจัดเต็มมากอร่อยเลยนะคะเรามาเผ็ดกันหมดแล้วพะโล้ที่นี่ไม่ใช่พะโล้จีนธรรมดาจ้ะ
หมูฮ้องพะโล้เราจะใช้เป็นสับปะรดภูเก็ตนะคะ แทนความหวาน
ค่ะ
แล้วก็เราจะไม่ใช้เครื่องพะโล้เลย
ค่ะ
ใช้3เกลอเป็นตัวหลักในการปรุงรส เราใช้เวลาตุ๋นประมาณ 5 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้เป็นจานนี้ออกมา
หมูฮ้องทางใต้เขาดังมากนะคะไปอีกหนึ่งจานแกงกะหรี่ไหมฝันเป็นยังไงจ๊ะ
จะเป็นเครื่องแกงกะหรี่วัตถุดิบหลักนะคะ ก็จะมีไก่ตีนไก่เลือดไก่
ค่ะ ค่ะ
ทานกับเส้นหมี่หุ้นของภูเก็ตค่ะ
โอ้หลีนึกถึงขนมจีนน้ำเงี้ยวเลยประมาณคล้ายๆแต่คนละรสชาติเลยนะคะ
คล้ายๆกันค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนั้นขึ้นเหนือวันนี้เราลงใต้แล้วมาเจอกับตัวเครื่องดื่ม
ค่ะ เก๊กฮวยค่ะ
หวานน้อยอร่อยมากนะจ๊ะตอนนี้เขามีกี่สาขาแล้ว
มี 3 สาขาค่ะ สาขาหลักก็คือที่ดีโอสยามพลาซ่าที่นี่นะคะ แล้วก็เซ็นทรัลเอมบ
ค่ะ
s ซีนะคะ อยู่ใน
จ้ะ
food court ที่เป็นอีทไทย แล้วก็แฟชั่นไอซ์แลนด์นะคะโซน
ค่ะ
food market ค่ะ
และที่นี่สามารถรับจัดเลี้ยงและมี catering ด้วยวันนี้หรีดขอการันตีอร่อยจริงจังจำให้แม่นกับภูเก็ตอร่อย เลิศ
เชิญมาได้ที่ร้านกับภูเก็ตตั้งอยู่ที่ย่านพระนครถนนบุรพาร้านอยู่ภายในศูนย์การค้าดิโอลด์สยามพลาซ่าชั้น 3 และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านกับภูเก็ตคือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ